สำหรับพวกเราที่เข้าวัดเป็นประจำอย่างนี้ก็อยากจะเตือนว่านี่พระธรรมจักรนะขอให้สวดไปทุกวันนะยิ่งวันไหนอารมณ์ไม่ดียิ่งสวดหลายๆจบยิ่งดีสวดจนกระทั่งเลิกอารมณ์เสียก็แล้วกันแหละควรจะนั่งต่อด้วยถ้านั่งต่อไปเฉลี่ยแล้ววันละชั่วโมงอย่างมากก็แค่รักษาใจให้ใสๆเท่านั้นแต่ถ้าได้อย่างสักสองชั่วโมงนะอ่ะเดี๋ยวมันจะก้าวหน้าไปตามลำดับลำดับแต่ไอ้นั่งห้านาทีสิบนาทีนั่งแก้บนนะก็มันก็ไม่ไปไหนแล้วนะ ก็เอาให้ได้นะธรรมจักรก็สวดไปเช้าเย็นนั่งสมาธิต่ำสุดนะวันละชั่วโมงถ้าจะให้ก้าวหน้าก็ควรจะเป็นสักสองชั่วโมงอยากก้าวหน้ามากเท่าไหร่ก็เพิ่มเวลาเอาเองก็แล้วกันอย่างนี้แล้วก็กิเลสมันจะสึกกร่อนไป วันใดวันหนึ่งชาติใดชาติหนึ่งเบื้องหน้าไปเจอพระพุทธเจ้าเบื้องหน้าไปเจอครูบาอาจารย์ประเภทที่เอาชีวิตเป็นเดิมพันอย่างหลวงปู่อย่างคุณยายอาจารย์นะฟังท่านเทศปุ๊บก็บรรลุธรรมปั๊บเหมือนท่านโกณฑัญญะนะมันมีทางเป็นไปได้นะ
สาธ
ก็วันนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงแค่นี้ก็ขอให้ทุกท่านและนะทั้งโลกและที่ฟังอยู่
ุ
เข้าถึงพระธรรมกายโดยพลันเหมือนอย่างท่านโกณฑัญญะเป็นอัศจรรย์จงทุกท่านทุกคนเทอ
สาธุ
ญ